สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาดูการติดผ้าม่านนะคะ ติดไว้นะคะ คันละหนึ่งชั่วโมงนะคะ เป็นผ้าสีครีมนะคะ สีครีม ขอบน้ำตาลแดงนะคะ สายรัดหลุยนะคะ ผ้าม่านที่ร้านเรานะคะ รับประกันเรื่องคุณภาพนะคะ ใช้ทนใช้นานใช้คุ้มนะคะ สำหรับพี่ๆคนใดที่ต้องการนะคะ อยากเปลี่ยนผ้าม่านนะคะ อยากติดผ้าม่านนะคะ ด่วนไวนะคะ ก็อย่าลืมนะคะที่ร้านเราเลยนะคะ นำเอาคลิปสวยๆนะคะ มาให้พี่ๆดูนะคะ ติดตั้งไม่นานนะคะ พี่ๆติดตั้งคันละหนึ่งชั่วโมงนะคะ ติดตั้งคันละหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็ ดูคลิปสวยๆนะคะนำคลิปสวยๆมาฝากนะคะ